โคลงโลกนิติ โคลงโลกนิติ พระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร คำประพันธ์ โคลงสี่สุภาพ ความเป็นมา พระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร ฉบับนี้แต่งขึ้นระหว่าง พ.ศ. 2374 ถึง 2378 ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ปฏิสังขรณ์ ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพธิ์ กรุงเทพมหานคร แล้วจารึกตำรับตำราต่างๆ ทั้งด้านวรรณคดี โบราณคดี พุทธศาสนา ประเพณี ตำรายา ตลอดจนสุภาษิต ลงแผ่นศิลาที่ประดับผนังปูชนียสถานต่างๆ ที่ทรงปฏิสังขรณ์นั้น สำหรับให้ประชาชนได้ศึกษาหาความรู้ ในการนี้โปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร ทรงชำระโคลงโลกนิติสำนวนเก่าให้ถูกต้องตามพระบาลี บางโคลงก็พระนิพนธ์ขึ้นใหม่ ปรากฏต้นฉบับใหม่ในสมุดไทย 408 บท แล้วจารึกไว้ที่แผ่นศิลาประดับศาลาทิศพระมณฑปสี่หลัง แต่จำนวนโคลงที่จารึกไว้มีมากกว่านี้ เข้าใจว่าทรงเพิ่มเติมภายหลังเพื่อให้พอดีกับพื้นที่ที่จะจารึก ความเป็นมา เชื่อกันว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โดยนักปราชญ์ในสมัยนั้นได้คัดเลือกหาคาถาสุภาษิตภาษาบาลีและสันสกฤตที่ปรากฏในคัมภีร์ต่างๆ เช่น คัมภีร์โลกนิติ คัมภีร์ราชนิติ คัมภีร์พระธรรมบท เป็นต้น และนำมาถอดความเรียบเรียงแต่งเป็นโคลงโลกนิติ โคลงส่วนใหญ่ไม่ได้สอนแบบชี้ถูกชี้ผิดเหมือนสุภาษิตทั่วๆ ไป แต่ทุกบทจะนำไปสู่ความคิดและการเปรียบเทียบอย่างชัดเจนมาก โคลงโลกนิติพระนิพนธ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร ได้รับความนิยมแพร่หลายมากกว่าสำนวนอื่นๆ รวมทั้งได้ใช้เป็นแบบเรียนในโรงเรียน โคลงบางบทก็ทรงนิพนธ์ขึ้นใหม่เพื่อจารึกลงแผ่นศิลา ติดไว้ในวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โคลงโลกนิติจึงแพร่หลายแต่นั้นมา ตามพระราชประสงค์ที่ทรงหวังให้โคลงโลกนิติสอนใจแก่ประชาชน สาระสำคัญ โคลงโลกนิติมีความไพเราะเหมาะสมทั้งด้านรูปแบบและเนื้อหาปรัชญาสาระครบคุณค่าทางวรรณกรรม ทำให้เป็นที่แพร่หลายในหมู่คนทั่วไป บางท่านกล่าวยกย่องโคลงโลกนิติว่าเป็น อมตะวรรณกรรมคำสอน หรือยอดสุภาษิตอมตะได้รับคัดเลือกจากกระทรวงศึกษาธิการให้เป็นบทอ่านในหนังสือแบบเรียนสำหรับนักเรียนนักศึกษาอยู่ทุกยุคสมัย และได้รับการจัดให้เป็นหนึ่งในหนังสือดี 100 เล่มที่คนไทยควรอ่าน เรื่องย่อ เนื้อหาในโคลงโลกนิติเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติของโลกและชีวิตไม่ต่างจากหลักธรรมในพระพุทธศาสนาเรื่องอนิจจัง กล่าวคือ ทุกสิ่งในโลกล้วนไม่เที่ยงแท้แน่นอน ต้องแปรเปลี่ยนไปตามกาลเวลา โดยเฉพาะชีวิตมนุษย์นั้นย่อมมีการเกิด แก่ เจ็บ ตาย เป็นของธรรมดา ทุกคนไม่อาจหลีกพ้น กวีจึงสอนให้มนุษย์ตระหนักถึงความจริงดังกล่าว และให้หมั่นทำความดีอย่างสม่ำเสมอ โคลงโลกนิติเป็นวรรณคดีคำสอนที่มีคุณค่าเป็นอย่างยิ่ง ทั้งในแง่การประพันธ์และเนื้อหา ซึ่งมีสาระอันเป็นประโยชน์ให้หลักอันควรและไม่ควรประพฤติปฏิบัติในการดำเนินชีวิต สามารถนำมาเป็นคติในการใช้ชีวิตได้ทุกยุคทุกสมัย และหากปฏิบัติตนได้ตามนั้น ย่อมนำความสุขความเจริญมาสู่ตนและสังคม คุณค่าของวรรณคดี โคลงโลกนิติ เป็นวรรณคดีที่สอนให้เป็นคนดี ปฏิบัติตนให้ถูกต้องในสังคม เป็นโคลงที่เข้าใจแก่นแท้และธรรมชาติของมนุษย์ทั้งทางโลกและทางธรรม คุณค่าด้านวรรณศิลป์ กบเกิดในสระใต้บัวบาน ลือฮ่อนรู้รสมานหนึ่งน้อย กุมราอยู่ไกลสถาน นับโยชน์ก็ดี บินโบกมาค้อยค้อย เกลือกเคล้าเสาวคนธ์ กบอยู่ในสระบัว แต่ไม่เคยรู้รสกลิ่นของดอกบัว แต่แมลงภู่อยู่ไกลกลับได้ลิ้มรส เปรียบดังคนที่อยู่ใกล้ของมีค่าแต่ไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ คุณค่าด้านวรรณศิลป์ พระสมุทรสดุจลึกล้นคนนานา สายดิ่งทิ้งทอดมาหยั่งได้ เขาสูงอาจวัดวากำหนด จิตมนุษย์นี้ไซร้ยากแท้หยั่งถึง นำเอาความลึกของมหาสมุทรและความสูงของภูเขาสูงที่สามารถวัดได้มาเปรียบเทียบกับจิตใจของคนเราที่ไม่อาจจะกำหนดวัดได้ การใช้คำสำนวนไทยมาเป็นกระทู้ โคลงกระทู้บางบทนำเอาคำจากสำนวนโวหาร สุภาษิต คำพังเพยต่างๆ มาใช้เป็นคำขึ้นต้น อันเป็นศิลปะการแต่งคำประพันธ์ที่ไพเราะกินใจมาก ดังตัวอย่างโคลงที่ขึ้นต้นด้วยสำนวนเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายาก ช้างสารงูเห่า ข้าเก่าเมียรัก และชาติ ชราพยาธิมรณะ เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้ว แหนงหนีหาง่ายหลายหมื่นมี มากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชีวาอาจ หายากฝากผีไข้ยากแท้จัก คุณค่าด้านเนื้อหา โคควายวายชีพได้เขาหนัง เป็นสิ่งเป็นอันยังอยู่ไซร้ คนเด็ดดับสูญสังผลาญร่าง เป็นชื่อเป็นเสียงได้แต่ร้ายกับดี คุณค่าด้านสังคม โคลงโลกนิติเสมือนกระจกเงาที่ส่องสะท้อนถึงพฤติกรรมของมนุษย์ในสังคม ขณะเดียวกันก็ได้ถ่ายทอดค่านิยมทางสังคมอันดีงามให้แก่ผู้อ่านด้วย จึงนับเป็นคู่มือการครองเรือน ครองชีวิตให้มีความสุข ดำรงชีวิตตนอยู่ในสังคมอย่างถูกต้องทำนองคลองธรรม สมาชิกในกลุ่ม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/4 นางสาวกนกพร อดินันท์ เลขที่ 29 นางสาวอรัญญา พลสอนดา เลขที่ 30 นางสาวชลดา พรหมมาลา เลขที่ 31 นางสาวจินัตตา ศรีพรหม เลขที่ 33 นางสาวเพชรดาภา กองทอง เลขที่ 34